ข่าวรอบรั้วปริชาติ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 สภามหาวิทยาลัยทักษิณจัดโครงการสัมมนาระดมสมองรีทรีตมหาวิทยาลัยทักษิณอนาคตโอกาสและความท้าทาย และประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ 6/2565 ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 มิถุนายน 2565 ณ โรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่า กรุงเทพมหานคร ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วีรศักดิ์จงสุวิวัฒน์วงศ์นายกสภามหาวิทยาลัยทักษิณนำเสนอในประเด็น มหาวิทยาลัยทักษิณในโอกาสและความท้าทาย หลังจากนั้นผู้บริหารมหาวิทยาลัยทักษิณร่วมระดมความคิดเห็นข้อเสนอแนะมุมมองเพื่อพลิกโฉมมหาวิทยาลัยทักษิณโดยแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่ม พร้อมนำเสนอและสรุปการสัมมนา โดยรองศาสตราจารย์ดรณัฐพงษ์จิตนิรัตน์ผู้รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ วันที่ 6 มิถุนายน 2565 รองศาสตราจารย์ ดรณัฐพงษ์จิตนิรัตน์ผู้รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงโนรา ประจำปีพุทธศักราช 2564 จากกระทรวงวัฒนธรรม ในโอกาสที่เดินทางกลับจากประเทศอิตาลี ในการนำศิลปะการแสดงโนรานำเสนอต่อชาวโลก มรดกโนรา Spirit of Nora ณ เมืองเวนิส ประเทศอิตาลี วันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2565 รองศาสตราจารย์ ดรณัฐพงษ์จิตนิรัตน์ผู้รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณและบุคลากรหน่วยตรวจสอบภายใน เข้าประชุมรับฟังผลการประเมินการประกันและการปรับปรุงคุณภาพงานตรวจสอบภายในภาครัฐที่ประเมินโดยกรมบัญชีกลาง การประชุมผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์จากนางสาวสุดท้าย ชัยจันทึกผู้อำนวยการกองตรวจสอบภาครัฐ และคณะผู้ประเมิน ผลการประเมินในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 อยู่ในระดับดี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ ดรสมัครแก้วสุขแสง ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา และผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยทักษิณร่วมให้การต้อนรับผู้บริหาร นักวิจัย และผู้ประกอบการ ในกิจกรรม การสร้างความเข้าใจการใช้ประโยชน์จากผลงานวิจัย จัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนา ร่วมกับสำนักบ่มเพาะวิชาการเพื่อวิสาหกิจในชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณลงนามความร่วมมือหน่วยงานร่วมส่งเสริมด้านต่างๆ ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบก เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 โดยรองศาสตราจารย์ดร.สมัครแก้วสุขแสง ผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพันธ์ พิรวุฒิ คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ ร่วมลงนามความร่วมมือกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอป่าพยอม สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สาขาภาคใต้ และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบก มหาวิทยาลัยทักษิณจัดโครงการทบทวนแผนพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 มิถุนายน 2565 ภายใต้กิจกรรมเสริมพลังสานสัมพันธ์ ร่วมกำหนดทิศทาง ณ อาคารทักษิณาคารมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณ สร้างความเข้าใจร่วมกัน และมุ่งสู่เป้าหมายที่กำหนดใน 6 หมุดหมาย มหาวิทยาลัยทักษิณรับโล่จากกระทรวงอว ขอบคุณหน่วยงานและสถาบันอุดมศึกษาที่ช่วยเหลือประชาชนช่วงวิกฤตโควิด เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2565 รองศาสตราจารย์ดร.สมัครแก้วสุขแสง รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม อาจารย์ดร.นิชากรพันคง รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการบริการวิชาการและภูมิปัญญาชุมชน เป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยทักษิณเข้าร่วมสรุปผลงาน อว ช่วยชาติฝ่าวิกฤตโควิด-19 พร้อมรับมอบโล่ขอบคุณจากกระทรวงอว โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว เป็นประธาน ผู้แทนธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมแสดงความยินดีกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณและทีมผู้บริหารในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 รองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์ จิตนิรัตน์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณพร้อมทีมบริหารให้การต้อนรับคณะผู้บริหารธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนำโดยคุณธีระยีโกบผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการผู้บริหารกลุ่มงานธุรกิจสาขาและปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขา 2 พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของธนาคารเข้าร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่ได้รับการสรรหาให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ คณะส่วนล่วงหน้าในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตรวจพื้นที่มหาวิทยาลัยทักษิณเตรียมความพร้อมการจัดงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2565 โดยพลโทกสิเดช วัฒนวรางกูล หัวหน้าคณะส่วนล่วงหน้าพร้อมด้วยข้าราชการในพระองค์เดินทางมาประชุมและตรวจพื้นที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาเพื่อเตรียมการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรณหอประชุมปริชาติมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา มหาวิทยาลัยทักษิณจัดโครงการพัฒนาการจัดกิจกรรมการออกแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ในโรงเรียนตชดรุ่นที่ 1 เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2565 ซึ่งเป็นการจัดต่อเนื่องจากการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชวนพิษชุมคง ผู้รักษาการแทนผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและการเรียนรู้มหาวิทยาลัยทักษิณและอาจารย์ดรอภิรัตดาทองแกมแก้ว ประธานโครงการพัฒนาศักยภาพโรงเรียนในพระราชดำริ